สุทฺธสฺส สุจิกมฺมสฺส สทา สมฺปชฺชเต วตํ พรตของผู้บริสุทธิ์ มีการงานสะอาดย่อมถึงพร้อมทุกเมื่อ คำว่าพรตคือวัตรหมายถึง การบำเพ็ญเพียรเพื่อขัดเกลาจิตใจให้ปราศจากกิเลส เพื่อกำจัดกิเลสให้หมดไปจากจิตใจ โดยการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ ผู้ที่ต้องการพ้นไปจากความทุกข์ ย่อมปฏิบัติตนเองอย่างเคร่งครัด ตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสั่งสอนไว้ ไม่ทำข้อที่พระองค์ทรงห้าม ทำตามข้อที่พระองค์ทรงบัญญัติอย่างเคร่งครัด เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้อวัตรปฏิบัติของผู้นั้นย่อมสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่เสมอ ไม่ขาดตกบกพร่อง เป็นผู้งดงามด้วยข้อวัตรปฏิบัติ น่ายกย่องเลื่อมใส เป็นผู้สร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองและสังคมได้เป็นอันมาก